ผมชื่อนายสัตพรหากิจจานะครับ ชื่อเล่นขุนนนท์ครับ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เอกคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นครูอยู่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมครับผม ความพร้อมของในงานวันนี้ก็พร้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความรักครับผม ไม่ว่าจะเป็นความรักจากอาจารย์ ความรักจากเพื่อนในสาขาเดียวกันครับผม ความอบอุ่นที่ได้ก็ประมาณครอบครัวเลยครับผม มันก็มีเรื่องที่เหนื่อยบ้างลำบากบ้าง แต่สุดท้ายแล้วความลำบากและก็ความเหนื่อยล้าที่ได้มาเนี่ย มันก็ ให้เราได้มาเป็นตัวของเราเองในปัจจุบันในวันนี้ ได้ทั้งเป็นครู และก็มีเพื่อนฝูงที่รักใกล้กลมเกลียวกัน ความภาคภูมิใจที่เราได้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะทำงานได้หลาย ๆ ช่องทาง
ค่ะชื่อนางสาวสุภวรรณกล้วยเนียมค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ คณะสาขาก็คณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ให้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในโรงเรียนค่ะตลอดการเรียนก็ได้เจอเปิดสังคมเยอะแยะค่ะ มีอาจารย์ที่ดี แล้วก็เนื้อหาสาระวิชาที่มันค่อนข้างน่าสนใจ ความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ
น้องบัณฑิตที่มารับ ปริญญาวันนี้นะคะ ก็เป็นปริญญาโท มหาบัณฑิตนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ พี่ว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากนะคะไม่ ได้มีอะไรเยอะมาก แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ดูเหมือนเป็นกันเอง เป็นญาติมิตร ตั้งใจในการเรียนนะคะ เรียน ปริญญาตรีน้องเขาจบ ปริญญาตรีครุศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเช่นเดียวกัน